เขมรบ้านแตกไทยช่วยเขมรรบ เขมรฆ่าขแมอ่อนแอแล้วยังถูกแตวตามฆ่าหน้าบัดสี เมืองเขมรแตกพ่ายแก่ไพรี แสนชีวีดับดิ้นสิ้นสุขพลัน ทั้งบ้านเล็กเมืองใหญ่ทลายปน ประชาชนหนีภัยไกลจากบ้าน พ่อพลัดแม่แลหาจนตาลาน อดอาหารหิวโซหัวโตไป นี่คือเรื่องราวของประเทศกัมพูชาในอดีตนะครับในยุคที่ ประเทศเขมรในบ้านแตกสลายขาดนะครับ ซึ่งในปี 2518 เขมรแดงก็ได้ยึดประเทศกัมพูชา เปลี่ยนแปลงการปกครองไปเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ เขมรแดงฆ่าเขมรด้วยกันนะครับนับหลายๆล้านนะครับ ดังที่ท่านก็รู้ข่าวอยู่แล้วนะครับชาวเขมรนี่หนีตายเข้ามาอาศัยในผืนแผ่นดินไทย คนไทย ให้ที่อยู่ที่กินให้ที่หลับที่นอนให้ที่อยู่อาศัยให้เขารอดตาย จากการเข่นฆ่าของกันเองระหว่างเขมรต่อเขมรใน ช่วงปี 2518 ถึง 2522 นะครับ ที่เขมรแดงเรืองอำนาจยึดประเทศกัมพูชาอยู่ เขมรแดงก็ยังได้สนับสนุนทหาร ป่าหรือว่าผกค.ไทยนะครับ ในการที่จะให้ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนี่ยึดประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์เหมือนกับเขานะครับ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ต่อมาในปีพ.ศ. 2522 ทหารเวียดนามก็ได้บุกโจมตีถล่ม ประเทศกัมพูชานะครับทำให้เขมรแดงไม่อาจต้านทานได้ เขมรแดงพ่ายแพ้ แก่ทหารเวียดนาม เวียดนามก็ได้ยึดประเทศกัมพูชาไว้ เขมรแดงก็ได้หนีตายเข้ามาอยู่ตามแนวชายแดนไทย เรียกว่ามาตั้งชมรมต่างๆอยู่ตลอดแนวชายแดนนะครับ ชมรมใหญ่ๆก็แถวเขาพระวิหารแถว ช่องพระพลายนะครับ เป็นพื้นที่ของเขมรแดงทั้งนั้นเลยนะครับ ชายแดนไทยของเรานะครับ ตอนนั้นเต็มไปด้วยสงคราม ที่ทหารเวียดนามพยายามเข้าโจมตีทหารเขมรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเขมรเสรีหรือว่าเขมรแดงที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยเพราะว่าตอนนั้น ประเทศไทยก็ได้ให้เขาอาศัยอยู่นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าไทยไม่ช่วยแล้ว ประเทศกัมพูชาหรือว่าชาวเขมรนี่ก็คงจะอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็ได้นะครับเพราะตอนนั้น ทหารเวียดนามหลายแสนคนเลยนะครับ ที่ยึดประเทศกัมพูชาอยู่ก็ได้เข้ากวาดล้างอย่างหนักโจมตี ชมรมต่างๆตามแนวชายแดนไทยแล้วก็รุกล้ำเข้ามายึดเนินต่างๆตามแนวชายแดนไทย นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้ว เขมร หรือว่าเขมรแดงนะครับ เขาก็เคยทำร้ายคนไทยอย่างหนักเลยครับ ในช่วง ที่เขมรแดงเรืองอำนาจเขาก็ได้เข้าเผาหมู่บ้านตามแนวชายแดนไทย เข้าโจมตีเข้าเผาฆ่าคนไทยฆ่าเด็กเล็กผู้ใหญ่ คนแก่คนชราอะไรต่างๆมันไม่ไว้หน้านะครับมัน ทำลายมันฆ่าแบบโหดเหี้ยมทารุณที่สุดเลยนั่นก็คือเขมรแดงตอนนั้นนะครับ แต่คนไทยเป็นคนที่ขี้ลืมง่าย ทั้งที่เขาทำกับเราอย่างแสนสาหัสอย่างเจ็บปวดนะครับ ซึ่งหมู่บ้านตลาดนิคมอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ของผมเองก็เคยโดนนะครับโดนทหารเขมรแดงเนี่ยร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือว่าผกค.ไทยเนี่ย เข้าถล่มโจมตีเผาหมู่บ้านตลาดนิคมคืนนั้นเรามีคนไทยเสียชีวิตถึง22คนด้วยกัน เขาต้องการที่จะ ช่วยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยให้ยึดประเทศไทยไปเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนเขานะครับ ตอนนั้น คนไทยเราสามัคคีกันนะครับ ก็ ร่วมกันต่อสู้ จนรอดพ้นมาได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับทหารเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชา หลายแสนคนนะครับเขาก็ประกาศ บอกว่าจะยึดกรุงเทพนะครับจะยึดประเทศไทยจะบุกไปถึงกรุงเทพภายใน3วัน แต่เขาก็ทำไม่ได้เพราะว่าคนไทยเรารักชาติรักแผ่นดินรักสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทุกคนก็ร่วมกันต่อสู้นะครับ ทหารไทยเรานะครับยังได้ช่วยเขมรทั้ง3ฝ่าย ทั้งเขมรเสรีและเขมรแดง ในการรบกับฝ่ายทหารเวียดนามที่ยึดกัมพูชาอยู่ โดยเราตั้งหน่วยลับรหัส838ขึ้นมา จัดเป็นชุดผสมระหว่างทหารไทยกับ ทหารกัมพูชาหรือว่าทหารเขมรเนี่ยเข้าไปเป็นการรบในประเทศกัมพูชา รบแบบกองโจร ภารกิจปฏิบัติการลับของหน่วย838ก็มีทหารพราน6คนนะครับ แล้วก็มีทหารเขมร6คนรวมกันเป็น1ชุดปฏิบัติการคือ12คนเป็นชุดปฏิบัติการขนาดเล็ก ภารกิจก็ไปซุ่มโจมตีตีฉบฉวย วางกับระเบิด ตัดการส่งกำลังบำรุง ก่อวินาศกรรม นะครับ เราช่วยเขมรรบกับเวียดนามอยู่หลายปี เราก็มีการสูญเสียเช่นกันนะครับแต่ว่า มันเป็นการปฏิบัติการลับที่ไม่เคยเปิดเผยมา ซึ่ง ในเวลาต่อมา ประเทศกัมพูชาหรือว่าประเทศเขมรนี่ก็ได้กลับมาเป็นประเทศของเขาอีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อทหารเวียดนามได้ถอนตัวกลับไปในปี 2530 ก็เริ่มทยอยกลับไปในประเทศเวียดนามหมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ส่งชาวเขมรที่อยู่ตามแนวชายแดนตามชมรมต่างๆตามพื้นที่อพยพต่างๆที่เราได้ให้เขาอยู่นะครับแล้วก็ส่งกลับไป ในประเทศกัมพูชา เขาก็ไปเสวยสุขมีความสุขนะครับ และเขาก็มี เรียกว่ามีความเข้มแข็งมีกำลังทหารที่เข้มแข็งขึ้นมา วันนี้ในปี 2568 เขมรได้กำแหงลืมเรื่องราวเก่าๆตอนที่เขาบ้านแตกตะแหลกขาดที่เขาหนีตายเข้ามาพึ่งผืนแผ่นดินไทย เขาลืมว่าไทยเคยช่วยรบจนเขาได้ประเทศกลับคืนมา วันนี้เขมรได้หันปากกระบอกปืนมาใส่ไทย คนที่ช่วยเขารบ จนเขาได้ประเทศคืน โบราณว่า แบบนี้เป็นคนที่ลืมบุญคุณ ลืมคุณข้าวแดงแกงร้อน เป็นคนที่คบไม่ได้ ซึ่ง ตอนนั้นถ้าหากว่าประเทศไทยไม่ให้เขา ได้อยู่อาศัย เขาอาจจะ ถูกฝ่ายเวียดนามนี้บดขยี้ อาจจะไม่เหลือประเทศกัมพูชาในวันนี้แล้วก็ได้ มันก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงซึ่ง เราก็รู้ว่าปัจจุบันนี้ ทางประเทศกัมพูชา เขาได้สอนลูกหลานของเขา บอกว่า ประเทศสยาม ประเทศไทยคือโจรสยาม ที่แย่งแผ่นดินของเขาไป แย่งทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เขาสอนกันแบบนี้เองนะครับ ซึ่งเป็นการใส่ร้ายแบบหน้าด้านๆแต่ก็ไม่แปลกใจหรอกครับเพราะว่าระบอบคอมมิวนิสต์เขาเสมอภาพ ไม่มีคุณต่อกันไม่มีบุญคุณต่อกันนั่นเอง ฮุนเซนคือเขมรแดงคือคอมมิวนิสต์สายจีนในอดีตนะครับ ซึ่งในเวลาต่อมาฮุนเซนจึงได้ไปเข้ากับเวียดนามเวียดนามก็คือคอมมิวนิสต์สายโซเวียต ไม่ว่าจะเป็น เขมรลาวเวียดนาม ก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันทั้ง3ประเทศเพราะว่า ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ด้วยกันแม้ว่าประเทศกัมพูชาจะไม่ได้บอกว่าตัวเองปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ แต่ว่า ฮุนเซนก็เคยเป็นคอมมิวนิสต์ เขมรแดงคือคอมมิวนิสต์สายจีนนั่นเองลาวเวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์สายโซเวียต นี่คือเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงที่คนรุ่นหลังอาจจะไม่รู้ ผมจึงนำมาเล่าสู่ทุกท่านได้ฟัง นะครับ